ขณะที่ผมกำลังถ่ายทำบันทึกภาพ ต้นมัลเบอรี่อยู่นี้นะครับ ก็ได้ยินเสียงฝนมาแต่ไกลครับนู่นทางนู้นครับ โอ้ปักใต้บ้านเราครับ ฝนมาแต่ไกลครับ อ่าเสียงฝนมาเม็ดฝนก็เริ่มมาแล้วครับ รถผมจอดอยู่นู่นน่ะ จอดหลบร่มเออหลบแดด <laughs> ตอนนี้แดดไม่มี มีฝนมาแทนแล้วครับ ได้ยินไหมครับเสียงมานู่นนะ ไม่เสียงน้ำตกนะเสียงฝนครับ นั่นแหละครับเสียงฝนครับ อยู่กรุงเทพไม่ได้ยินแบบนี้นะ มาแล้วครับฝนตกแล้วครับฝนตกแล้วครับ แป๊บเดียวครับตามที่บอกไว้ครับมาแล้วครับฝนมาแล้วครับ มาถึงแล้วครับ มาถึงแล้วครับฝนมาถึงแล้วครับ มาแล้วครับฝนมาถึงแล้วครับ เห็นไหมครับ ฝนมาแล้วครับเบิ่ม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  มาแล้วครับท่านผู้ชมเพื่อนๆสมาชิกครับ อ่า นี่นี่มาแล้วครับมาแล้วครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับแล้วครับตะกี้ได้ยินเสียงวื้อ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 มามาแล้วมาแล้ว นี่ให้ชมกันจัดจ่ายเห็นเห็นเลยนี่ มาแล้วมาแล้ว ว่าจะล้างรถซะหน่อยไม่ต้องล้างแล้ว ฝนตกฝนตกมาแล้ว แม่บรรยากาศดีมากๆเลย บรรยากาศดีมากๆเลยครับ ต้นมัลเบอรี่ที่เราได้เด็ดไปตะกี้นี้ตอนนี้ฝนกระหน่ำ สวยสดใสสีเขียว ชอุ่มสบายใจของเราเลยนะครับ นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้วสาดเข้ามาถึงผมแล้วฝนตกครับพี่น้องครับ <laughs> ผมก็ดีใจครับผมเพราะว่า กรุงเทพฝนตกน้ำท่วมรถติดแต่ที่นี่ต้นไม้เยอะมากๆนี่ครับ ลมพัดเย็นสบายฝนกระเซ็นกระสายเข้ามากระเซ็นกระสายเข้ามาในบ้านนี่นะครับ เออธรรมชาติธรรมชาติเห็นไหมตะกี้ได้ยินเสียงวื้อวื้อวื้อมา ไม่ถึงห้านาทีฝนตกกระหน่ำเลย นี่นี่ดูดูฮะดูฮะ ดูครับ ดูครับ ฝนตกรองน้ำเป็นองค์ใหญ่ๆเลย ไอ้เจ้าสุนัขตัวนี้อ่า ฝนตกครับฝนตกครับ ฝนตกครับ ฝนตกครับท่านผู้ชมครับครับร่มรื่นชื่นใจ สบายใจ ฮะความสุขอะไรก็ น้อมเข้ามาเป็นความสุขได้หมดแล้วครับนี่ฝนตกที่ชุมพร ฝนตกครับท่านเพื่อนเพื่อนสมาชิกทุกคนครับโอ้ เคยเห็นไหมฝนตกเคยเห็นแต่ว่าแหม ดังมาวืดวืดแล้วตกแบบนี้ต้องบันทึกภาพกันหน่อย นี่แหละครับ ความสุขหาได้ไม่ยากกับฝนตกเย็นเย็นสบายสบาย นะครับร่มรื่นชื่นใจ ฝนตกที่ปักใต้ของเรานั่นเอง